สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ตะวันแดงชัยภูมินะครับผมนี่ครับ วันนี้เรามาจูนระบบครับ แก้ไขระบบ ไม่ใช่แก้ไขครับมาทำมาจูนดูความถี่ว่าความถี่ตรงไหนหายครับตรงไหนมัน fade กันครับมาแก้ไขจุดนี้เพื่อลดจุด fade ในนี้ให้มากที่สุดครับผมเพื่อให้ทุกมุมทุกจุดลิ้มรสเสียงให้ได้ประมาณเดียวกันมากที่สุดครับผมอ่ะเรามาดูว่ามีอะไรบ้างครับ นี่ก็เป็น mix Soundcraft หนึ่งตัวนะครับผมนี่ Soundcraft คอสคอสก็เป็น อี วี นะครับผม อี วี ตอนนี้ช่างต้นกำลังโหลดโปรแกรมอยู่นะครับ ไม่รู้โหลดได้หรือเปล่าครับ <laughs> ตอนนี้ มาเรามาดู เรามาดูกันก่อนว่ามีอะไรบ้างครับผม นี่เราก็ตั้งใหม่เป็นสองจุดนะครับผม สองจุดสามจุดสี่จุดคือหาความถี่คือเก็บเก็บรายละเอียดทุกจุด มาดูว่ามันมีปัญหาตรงไหนมากที่สุดครับผม แล้วเราก็นำมาแก้ไขนำมาวิเคราะห์ครับผมเพื่อลดทุกจุดให้ได้ smooth มากที่สุดครับ นี่เสียงกลางก็จะเป็นยามาฮ่านะครับยามาฮ่ายามาฮ่าสองตู้ครับผม นี่ครับยามาฮ่าสองใบครับผมครับด้านนู้นก็เป็นยามาฮ่าอีกหนึ่งเหมือนกันครับสองใบ เป็นตู้ที่มี power ในตัวนะครับ นี่ครับสองใบ ในการดูก็ผมว่าก็จะ fade กันอยู่ครับแหลมก็จะ fade กันตรงกลางนี่มิก็ว่าจะ fade กันประมาณตรงนี้ครับผม เสียงแหลม มันก็ใช่เพราะว่า fade แหลมซ้ายขวามา fade กันครับ นี่ครับ แต่เราก็แก้ปัญหาให้ได้มากที่สุดครับ เสียงเบสก็นี่ครับ อยู่ข้างล่าง ไม่รู้ว่ากี่ใบผมก็ไม่รู้แต่เต็มครับเบสก็เป็นตู้วิทยานะครับผมตู้วิทยา คือเรามายกระดับให้มันดีมากขึ้นครับผมยกระดับให้มากขึ้น ถึงไม่ดีกว่าเก่าเยอะ แต่ก็คอยดีขึ้นอีกนิดหน่อยก็ดีใจแล้วครับผมสำหรับคนทำระบบครับ นี่ตัวนี้ที่ผมปัญหาที่มีปัญหาคือนี่ครับ มองเห็นไหมที่หน้าเวทีครับนี่เสียงเสียงตู้ครับนี่ยังไงก็ต้องเข้าเวทีครับ ผมต้องเอียงองศาออกนิดหนึ่งเพื่อลดเสียงกวนบนเวทีน้อยลงครับรับประกันครับถ้าอยู่ตรงนี้ มีอือแน่นอนครับผมครับความถี่ต้องสองสามร้อยครับ ตรงนี้กวนเข้าไมค์แล้วก็ห่อก็ทำให้นักดนตรีเล่นยากครับ ที่เห็นปัญหากันครับ เดี๋ยวผมจะหันตู้ฝั่งนี้อีก ตู้ฝั่งนี้น่าหันมาเยอะกว่าฝั่งนี้ที่ถูกมาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับเท่าๆกันเราต้องเอียงองศาออกนิดหนึ่งครับ ที่เขาเอียงเข้ามาก็เพื่อให้คนตรงนี้ได้ยินเสียงด้วยครับผมครับเราเอียงเข้ามาเยอะพอเอียงเข้ามาเยอะปั๊บบนเวทีก็มีปัญหาครับ เรื่องเสียงข้างๆนั่นพีเอมากวนนี่ครับเดี๋ยวเราไปดูผมพลัง power กัน ว่ามีอะไรบ้างครับ โอ้โห power ก็มืดตึ๊บ เปิดไฟไงเนี่ย <laughs> โอ้โห power ครับ มืดตึ๊บเลย อ๋อเป็นดีไซน์ครับผม นี่นี่นะครับเสียงกลางเสียงอะไร พวกแอมอะไรก็สุดยอดครับ นี่ครับ ระบบ อันนี้ก็กวน พี เอ ไม่น้อยนะครับเนี่ย <laughs> เสียงข้างหน้าเนี่ยแทบจะไม่ได้เปิดเสียงออกไปเอง นี่ถ้าผมวิเคราะห์ดู ตรงนี้นี่ครับเห็นไหมครับ ตรงนี้มองเห็นดอกลำโพงเลย ยังไงเสียงก็มานี่แน่นอนครับผม แล้วกวนกับเวที แล้วเวลาร้องจะมีเสียงอื้อนิดหนึ่งเพราะว่านี่ครับ คนร้องตรงนี้ก็นี่ครับ ขอบลำโพงก็ยังมาแหลมก็ยังมา ทำไมเกิดไม่วิททำไมทำแหลมที่ละเอียดไม่ได้แหลมเสียงแหลมเป็นหยาบๆครับ ในความคิดของผมนะครับ ผมคิดประมาณนี้ ครับ คือตอนนี้เราเราแก้ปัญหาคือหันตู้ออกนิดหนึ่งครับ เพื่อ ลดจุดเสียบนเวทีให้มากที่สุดครับ ตอนนี้ พอหันออกปุ๊บหน้าตัวนี้ก็มีปัญหาครับ เราก็ต้องแก้ปัญหาวิธีแก้ปัญหาให้ได้ เอาละครับผมเราเสร็จแล้วผมรีวิวให้ดูใหม่ครับผมขอบคุณครับผม